ลาลาลา
อ๋อ เรียบร้อยครับผม jerry 3นิ้วยางลอยนะครับ ทีเด็ดปลาช่อน นี่นะทุกคน jerry ยางลอย3นิ้วนะครับตัวเบ็ด 3O นะครับผม กับปลาช่อนคลองนะครับตรงงานคันที่ใช้วันนี้ก็โบน Voyage X นะครับผม4ท่อนนะครับลอกลิน L4V3 นะคันโบนตัวนี้รหัส BXC 664H นะครับ PE 1-2.5 ได้ทั้งช่อนได้ทั้งชะโดครอบคลุมงานปลาคลองบ้านเรานะครับผม